โอ้ยแม่อ่อง อันล่ำใส่เดือนหงายมันเศร้าหาบเศร้าเงย หายใจกับว่าทัวทองเอาเบิงเอากันเด้อบัดเทียได้เป่าน้ำสะดอก โอ้ ละนอ เอาละแล้วว่าสาธุสาผู้ข้าไหวพระพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ในเมื่อนี้วันนี้ตัวดิฉันเองมาลองมาลำ สาธุเด้อจงมาปกมาคุ้ม จงมาคุมมาบังจงมากังมาเลย ในคืนนี้ โอละนอ พระคุณ เอ๋ย เอาล่ะจังว่าสองมือยกใส่เก่ากลมกราบคารวะสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองค์ลำเมื่อในมาลำหลองสลองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอเห็นแจ้งสองธรรมไหวไปหมดทุกกรรมคุณพระอรหันต์ในมาปั่นวิชาแบ่งคุ้มความรู้เมื่อในมาลำสู่เสียงก่อนว่าทาสาธุเด้อให้มาสู่ผู้ขยะไหลข้างห่างนี้ผู้ขาลำมือนี้ผู้ขาลำมือนี้สถานที่ชุมนุมคุณพระภูมิอาหักรักษาเมืองบ้านจงมาบันดาลให้คนฟังตอดหงให้ย่าป้าย่าลุงทั้งพ่อแม่และพี่น้องฟังแล้วมอนหงคุณอาจารย์พวงพันผู้ที่สอนความรู้สอนวาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนั่งนำจนแจงย้ำผู้ขาแสดงขอให้ครูบาขานำมาโยซอยให้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยหลงเงินแม่บักคำคุณภาษีเลิศล้ำรัตนะไตสามให้มาสิงก่อนลำมวนป่านเกินน้ำอย่าไม่ยำคาของสมองใสปานแบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแค่แนะนำปองซอยดึงให้คนฟังทราบซึ่งย้ำกล่าวก่อนทะแหลงสีแสดงแนวใดกล่าวจ่าจงตานปฏิพันธ์ความบ่ให้ไหลมาคือน้ำแกงทั้งละตะเวนสอดแจงนักหน้าทินทวี ผู้ขาลำมือนี้ผู้ขาลำมือนี้ยกคอย่อแขนให้ถือกับเสียงแคนในวันนำจำได้สิลำไว้ลำสวัสดีลาบทบาทให้สามารถเก่งกามีนาสาลือให้คนสาวออกอือลือเด่นเป็นประวัติลำลงเรียนหรือว่าตลอดลำในบ้านอย่ามีหักมีหันการลำลองแอววิจากงานนี้แล้วงานหน้ากายเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสุซอยงานลำผู้ฟังย่อยกว่าลำพอใส่ไปลำใส่คนยองคนยองลือซาสมซื้อให้คนลือแตกจนว่าน้ำคนแห่ตามสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาธุคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำยำลำยำลองให้เป็นก่อนของน้องฟังแล้วมวนใจคุณบิดามารดาให้มาอยู่ไกลไกลอย่าไล่ข้างวังป่าคุณทำคุณพระตลอดคู่บาผมมาชมมาสิ่งลิงแนมสอดซองตลอดพี่แลดน้องไก่ไก่คู่โซนผู้อยู่หลังอยู่คนผู้อยู่หลังอยู่คนมายืนนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้านี่เมื่อนอนเที่ยวในคืนนี้ขอตุริย่อนิ้วปานมก่อนก้มกาบางทีเด้อบางที่มันหยาบสาความเมาแต่ละตอนกะยาเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนอโหสีทั้งพาสงองค์ชีมาสการขอน้อมเพราะว่าก่อนลำนี่มีทางดีทางสวมันลดเป็นเอเลผลเข้าใส่กัน เอาล่ะธรรมดาการลองการลำนี่มันหักเป็นเอเลปนเขาใส่กันเพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัยบางที่ฉันลำไว้บ่ถือใจลุงป้าบางที่ฉันลำซาบ่ทันใจคนหนุ่มกายาเป้าดาปล่อยใจน้อยง่ายหลายสีคอยยับคอยยายให้ฟังเบิงโดนโดนเด็กสมควรบดีจังเมื่อบ้านให้มาลำลงหานเมื่อนอนกะบว่าขันอยากด่ามือเสาลงหาจะด่ามันหมูผีปอบมึงเอ้ยอีหาคันดาลูกขันยำนี่ขอแต่เวลาลำจะด่าเด้ออดไว้คือจังโบราณว่าได้ยินตัวเพิ่นว่าอดชาชาจะได้ผ้าเล่มงามอดชาชาจะได้ผ้าเล่มงามจังว่าอดอดไว้อดไปจนใจขาดหากค่อยอดค่อยไงยังสิได้ถอนคำลำมือนี่ลำมือนี่ดีสวยให้อดเอาถือเด้อพอถือเด้อแม่ถือว่าเป็นงานเฮาร่วมกันโดยดำคนเฮานี่ต้องมีพิษมีพาดแต่นักปราชญ์แท้แท้ก็ยังพังพาดไปซ้ำหมอลำแม่นผู้ใดละสิได้แปดหมื่นธรรมขันสะเมื่อลำนำกันดอกจัวเข้าพอแจงยาแสดงคุยโมยอดโตเบาใหญ่บัดเทลำบ่ได้สมมงดังหมายดังหมายข้าสมมงดังหมาย เอาละว่าละที่แหลกแหกที่หมานถือว่าเหตุตามเหตุกีดตามคองเพิ่นว่าสิทธิ์เลียนน้ำพอกอน้ำคู่ตีตาปูต้องมีวาดปูสาต้องหาเหลี่ยมหาลายเพราะฉะนั้นแล้วยกที่แหลกแหกที่หมานจังสีสาวพนิดาบอกความบอกกายคุณครูบาอาจารย์นั่นก็คือคุณแม่พวงพันเสียงเล่ไลคุณอาจารย์วิราโชคคำกองคุณเวดามารดายกใส่เก่าเท่าใส่หัวต่อล่องลงมากราบสวัสดีไปยังท่านกำนันกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชนตลอดทางพี่น้องที่มาร่วมกันร่วมงานเมื่อนี้ถือว่าเมื่อนี้ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องวันเฮาหายกายาปอตีดีกายาเป่ายองมาเมื่อนี้สาวพนิดาบ่รับล่องห้องโตปันใดเด้อแม่เด้อธรรมดาการลองการลำบางมือกับเป็นพุ่มบางอารมณ์กับเป็นม่านบางอาการกับเป็นยักษ์เบิงคักคักกับเป็นคนธรรมดาเออเพราะฉะนั้นแล้วฝากขอเมตตาจิตตาใจจากพี่จากน้องฝากเป็นลูกเป็นหลานอีพ่ออีแม่เฮาถือว่ามือนี้บุญหลายสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยวได้มั่งความสร้างน้ำกระทำบุญอุทิศผลบุญผลทานไปหอดไปหาดวงวิญญาณของคุณพ่อจำเนียนอุตตลาดผู้ลมเสียหายตายเสียจ้าฮะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับป้าเพียนเด้อเจ้าภาพใหญ่ใจดีบ่ว่าสิเป็นป้าเพียน สุกูสุคนเจ้าภาพใหญ่ใจดี เอาละหมายความว่ามือนี้ก้าวขึ้นหันได้เดินผ่านคนฟัง พอแต่ถึงเวทีที่สถานลำลองมีคนมองนำคนละลายคนแตกตื่นเสียงตบมือบึนบึนแซวห้องพองโฮการแต่งตัวลากะโกสมปรารถนาเนือกสมเกียรติกับสาธาผู้พนำไปจังพี่กับนางวันนี้ขึ้นเวทีขาดคู่สองคนมาต่อสู้กันแท้แน่นอนอดใจน้อยนี่อย่าร้อนคุณพอสาธาขอเวลาเดียวเดียวเขาคำว่าท่านแล้วค่อยถ้าฟังก่อนแกไปฟังแค่แก่ต่อโชคดีน้อจังพอบ่ลำกาเก่งการพวกสาธายายานคิดว่าสิกินจาบ่แม่นหาแนวเดียวตั้งแต่เงินกลับได้ลำเอาเสียงนำด้วยไผดีมีสื่อไผละสิบ่อยากลือคันเฮาเฮ็ดเล่นเล่นที่ดีได้จังไหนเว้าพื้นใดบ่ได้แล้วแต่ผู้เรียนเห็นผู้ใดความจำดีมันดูพอใดติดค่านั้นธรรมดาบ่ลำดอกสิหูสู่เขาว่าความรู้ทั่วไปขอรับประกาศบอกไว้ขอรับประกาศบอกไว้สากลเด้อตาหาฉันติดฉันขยาดาฉันถึงหานการลานเลี้ยนความรู้ครูสอนคนละบอนสิเว้าพื้นก่อนยังว่าท่านใดหูผู้ใดได้ซ้ำใดหาฉันแก่บ่ได้ขยาว่าฉันยอมบางที่เขาติดฉันพลาดไปลืมแก่พวกศรัทธากะยังแง่แซ่ซอเอิ้นว่าขอเถอะเด้อศรัทธาผู้หูสินบุญบาปดีแล้วจังทานบอกพี่น้องเพื่อนบ้านญาติมิตรวงศา หาแนวกินแนวท่านคำขึ้นบ่ยืนยังบ่มีหยังหาไว้ปัจจัยท่านต่อพี่น้องมาหอมต่อยังให้เพิ่นกินศรัทธาเป็นดินดินศรัทธาเป็นดินดินคุกควาควาหาทั้งหวานยาท่านั่งมาคู่ของเขียวทั้งของหวานของเปรี้ยวหามาคบคู่กระต้มสาคู่ไว้ตักบาทญาตินำไปนำให้ทรงถึง เอาหันนี้มือนี้พวกศรัทธาเพิ่นเอาบุญสร้างก่อพวกคุณแม่คุณพ่อได้สร้างนำทำบุญได้สละตนทุนปัจจัยหลายบาทพร้อมกันด้วยพวกญาติพี่น้องวงสามีลายหน้าลายตาพร้อมฝูงพร้อมหมู่จ้างหมอลำหนึ่งคู่ยังซื้อเสียงดังเพื่ออยากให้คนฟังเสพงานกันมวนสาลาทรัพย์หลายส่วนทุกอย่างปัจจัยทั้งข้างนอกทั้งข้างในด้วยความเป็นห่วงเพื่อให้มุมจากบ่วงวัฏสงสารเพื่อจะไปปณิพานปัดทางสร้างก่อพวกคุณแม่คุณพ่อคุณป้าคุณลุงข้างกำนันฝ่ายกำนี้คือกันเอาอาน้องนุ่มอยู่นำกันหอดหุงละอย่าเฝ้าเมื่อนอนจำว่าศาสตร์กะหมอนของเฮาแน่แน่แม่นสี่หามสี่แห่หอบหิวน้ำหลังสี่ไปจูดไปฝังกะให้หมอนกับศาสตร์จังว่าศาสตร์กับหมอนของเฮาอยู่แล้วดังกับแขวคิ้วข้างหางตาละผู้แขนกับข้าไปเนื้อนังถูกอย่างอันโมนี้อยู่น้ำเฮากะสร้างไม่ใช่ของจริงว่าละว่าใช่หรือยิ่งเท่านมหรือแกได้ยินบ่นอแม่ละภาษาสระเพิ่นเทศนาสอนคนเบิดหมู่ว่าคนเฮาเกิดอยู่ในวัฏตาวนเพียงละแต่ว่าเป็นคนโตตนสมมติทรัพย์สิ่งของถูกจุดไว้ประดับปันดาแม่นเอาไว้ค่ะบ่มีราคาดอกคันเฮาเอาไว้มีแต่ไฟสิไม่เจิดปีเผาล้นตลอดหอดโตตนคนเฮาเจ้าคอยเมื่อจิตใจเฮาม้อยสิ้นมับดับขันว่าท่านพ่อสิบวันเป็นดินเป็นฝุ่นไฟจูดไม่จนมนเป็นทานเป็นเขาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนเฮาสิมีอย่างแน่แน่ไปสวรรค์ตั้งแต่วิญญาณจิตใจไปหน้าโลกข้าแม่นไปแต่วิญญาณคือเก่าไปสังขารโบดเน่ารูปร่างหางตาไม่แห้งให้กายากันกินอยู่เป็นจังสันเดอโมเป็นจังสันเดอโมละพี่น้องปองไปก่อนพวกเขาสีตายให้ทำบุญไว้แน่ก่อนพวกเขาสีตายให้ทำทานไว้แน่อย่าเสียนตั้งแต่ความโลภความโลให้พากันตั้งโตจำศีลฟังเทศเพื่อละสิดับกิเลสราคะตัณหาไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ย้อนยอ ถือว่ายกที่แหลกแหกที่มันว่าท่านเป่าท่านฟังดอกน้องแม่เนาะถือว่าทักทายป่าใสกับพี่กับน้องมวลซืนหัวแซวกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเมื่อนี้นะคะบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์ว่าท่านเว้าสู้พอสู้แม่เฮาฟังบัดนี้ยาวหามองลงสะกอนบัดอาจารย์นักดนตรีเฮาเข้าประจำนาทีไว้เด้อหามองสีมวลมองสีซืนยกที่สองต่อรองกันลงมาบาปบุญคุณโทษเป็นจังไหนจังเว้าสู้พอสู้แม่เฮาฟังเนาะอายเนาะ
ขั้นว่าอาจารย์นักดนตรีเขาประจำทีที่แรกก็กินคอยกินอยู่เด้
เล็งเขาละติบ่แม่นหางเครื่องคอยกะสิเตรียมพร้อมคือกันตีหน้าเวทีกะไดเอออย่ากินคำโปมเด้อเมียเด้อคันมันถือบักเขียเทศใครอยู่ได้ถือบักพริกนี่ติ หน้าแดงหูแดงไปคนละข้างเด้
โอ้ยลำเถาะหากินใส่
เอามีหน้าที่กระเป๋ารถเป็นหยังเด้
แต่แดดฮ้อนกับพอแห้งแล้วเป่ามันสิตายเลยนะ
ไอ้ขอโทษคันหัวหน้า ไอ้อย่ามาส่วนข่อยเว้าเห็นว่าหัวหน้าข่อยจีเครียด
เอาล่ำไปเขาสิหักเงินเฮา
เอาสิบ่ให้ข่อยขึ้นรถเมื่อน้ำละ ฟังไล่แคนมวลมวลจากอาจารย์โอโจอี้ ซอยจุจุ บทนี้บ่ได้ซ้อมกันมาตื่นจักหน่อยอยู่เด้ อาบ่พ่อลูกละติอีพอ ลูกขึ้นมาฟ้อนสิบ่ใครก็ไปนั่งหำย้อนตักตานอยู่ติ เอาอันนี้ข้าจบบทบันลำพันเพี้ยนอ้อยจบบทบันลำพันเพี้ยนอ้อยกะสิอ้อยกำเกี่ยวสิพายลวงเดินดันล้วนภายกะให้ด้านคนเดียวดันล้วนภายกะให้ด้านคนเดียวคือบ่มีพ่อสองระวังนางเดินใหญ่ก็ย่อโยกเก่าสะละก่อนผ่อนเอ็นแค้นแห้งจันหันเข้าใส่กันพดก้าวทวงในเราดอนแทนกูโตกะสนานี้เสียงห่อกะลงอ่างปีบินวนห้องนองน้ำเตยห้ามเตยขานิ่งสู่อยู่หลังแล้วจึงตั้งหยุดอยู่ฟังเสียงสำเนียงโป่งนกมันมโนชมชื่นฉันยืนจ้องมองโดโน ฉันยืนจ้องมองโดโนคันฝูงวิหกบินวนเจอชายสาริกามานักบินเลียงลายสาริกามานักบินเลียงลายทำไมฉันไม่ไหวละเป็นห่วงตัวเธอเอาละเด้อข่าวนี้ว่ามีไผ่กายหมู่บ่มีหมู่ภาคห้องแถวห้องทองถามแถวทินนี้แถวทินนี้ได้ยินมวนสัตว์สะบาดคันละนานับมากมายหลายหล่นลิงทนต่อสนีโอยหาโอลิงต้นต่อสนีโอยหาหัวคือเราจังนั่งภาคสู่สันนี้ให้วัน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 ห้องวันวันห้องสนีหำหาผัวสังหัวมันตีบาปกำนำคนมันก็เกิดมาขาปันผัวตายจมบาปแต่กี่ข้าวกี่แม่ชะนีเกิดชาตินี้ทนทุกข์ทรมานได้จะแค้นย่อยให้ห่างกับไปรอป่าโมลาของจันทโครบโมลาของจันทโครบขันเปิดพระพบนางโมลาวาสนาใดเป็นคู่กองจะพานวลน้องเดินดงขฟนา หิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์ หิวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์สารเลือดกะยาให้น้องรับประทานหลงจนโมระกะผูกรัก หลงจนโมระกะผูกรักได้สมัครเป็นพวกโมลาโมลาละโมลาเฉยชัว โลลาละโมลาใจชั่วจะนายขาผัวกับพ่อนางโมลา ชาตินี้ละเป็นบาปดักนาชาตินี้ละเป็นบาปดักนาจะสาบโมลาให้เป็นชะนีหวยหวนลันจันโสกีหวยหวนลันจันโสกีได้ยินเสียงชะนีละกะนางโมลาหน้าหน้าใหม่หน้าหน้าใหม่ไพสันแสนยางสาพสันสองยงมุ่งเกี่ยวกายแหนงสีหน้านวลแค้นส่วนไฟก่อนเท่านั้นนา อาสวดสวดให้หมอแค้นแน่ค่ะ พอดีกับผู้กินตำบักฮุงทั้งลางอิ่มพอดีเนาะ โอ้จะมากินหลายก็มูแท้แม่เอ้ยนั่นอิ่มก็มู
ไปท่วงแล้วสิอยากอาย
เอ้า เราก็กินบ่ย่านขอยอยากน้ำเนาะ อันไหนก็เท่า แม่นบ่เจ้ากินบ่ได้สันติ
ขนมขนมเส้นอื่นซะก่อนจังหัวมันสิออกดัง
อ่ะวันนี้ใส่ดีใส่สินลองแอวผู้สาวนาหาดนาเวทีอาจารย์นักดนตรีเฮาประจำหน้าที่บัดนี้หางเครื่องเฮาพร้อมไปนะขอเสียงแดนเซอร์หน่อย มาไปอยู่แถวหลังเถอะ ตามคำขอในรอบนี้เนาะมักเพลงใดอยากฟังเพลงใดสั่งจองกันขึ้นมา ป้าพี่เอ้ยลูกเด้อแม่ดาก็คือกันลุกขึ้นยกขึ้นย้อนฟ้อนน้ำกัน ละในสายตาของอาย น้องมีค่าในหัวใจ สำปายก้อย บ่นอ พี่ ละคำถามจากคนวางดี ผู้มีใจคิดต่อตั้งแต่ทางอาย อยู่สู่ ยาม เห็นมาหา มีน้ำตากับความช้ำมาฝากซอยดูแลใจ บาดความเหงาเมาลดกายกาเปลี่ยนไป ทางเขา จอย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากครูบาวดาวเวที พี่น้องนุ่นดูขอเสียงหน่อยค่ะ ลูกเด้อป้าลูกเด้อ พี่พอสอฟังเราคอยเขาน้ำปีบ่มีแม่เงาได้แต่เงาหูเศร้าใจไม่น้อยเพราะว่าอายุกับเขาเป็นมันเงาเฝ้าตามทุกหอยบ่เห็นใจน้องคนคอยอยู่อย่างละลอยน้อยใจคือกันความสำคัญบ่หลายอายคิดบ่พอ จังหลายน้อคนรอคิวใจทุกวันเขามีค่าอยู่ ในสายตาอายนั้นเวลานาทีที่ผ่านได้แต่ฝันเห็นอายเลื่อยมา รอใครถ้าบ่เห็นมาจากเถื่อแล้วใครถ้าบ่เห็นมาจากเถื่อใจเหลือบ่ยอมมาบังทางน้องผู้คอยมิดสมัยคอยอยู่กับฝันคิดถึงวันอยู่เฮียงเคียงอายสัญญาใจที่ใช้เคยเบาย้ำตอนเพิ่นเหงาเว้าวันคักแนวบ่มีตั้งแต่น้องบ่เคยของเกี่ยวพายโทรหายำใดก็ได้คำตอบคือเก่าว่าอายุกับเขาเว้ากับน้องบ่ได้ ซ้ำนี่ก็เด้อเพิ่นพยานเขาสงสัยบ่ได้เว้าหยังหลายเฝ้าวางสายทันที มีหน้าที่คอยรอย้ำเหงาสั่นบ่น้องจังสิพ่อหน้าพี่ ย้ำเจ็บจากเขาก็หอบความเหงามาฝากทุกทีเมื่อใจหายดีก็หาวิธี จากไป ขอบคุณค่ะ เต็มที่ได้แค่เบิ่งใจย้ำเมื่อยเต็มที่ได้แค่เบิ่งใจย้ำเมื่อยย้ำใจไปจังแวะมาหาน้องมาเกี่ยวของสัวค่ะ ยามที่ไอายใจเหงาจังหลบหน้าเขามาเว้ามวนกับน้อง ตอนที่มีน้ำตา ไอายจังมาทำท่าเว้ายองมาอ้อยให้พ่อใจเฮาดองดอง แล้วปล่อยป่าน้องให้จมกองน้ำตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีค่าเวลาเหงาเนาะอายมีค่าแต่ยามเหงาเนาะอายยามเจ็บแปรตายน้องจะได้แค่คู่มีสิทธิ์อยู่น้ำอายเท่านั้นเกินหันแม่นบ่มีความหวังดีที่น้องมีให้บ่อยู่ในห้องเครื่องพินหอมีสิทธิ์กอดยามอายเหงาเท่านั้นมีความสำคัญ แค่เพียงนี้ เป็นจังใดป้า เมื่อยละไป ขอบคุณเจ๊คนสวยค่ะ กฐินขึ้นทินหักบ่าวเมียป่า ขอบคุณ เอฟ ซี พนิดาเสียงเลไล